ขอเว้าเด้อพี่น้อง ขอเว้าเด้อมื้อนี้นะ รู้สึกเกินไปมื้อนี้นะ เกินไปอีหลี เป็นเพ้อเป็นคือกันเด้อจ้ามื้อนี้ วันที่ 27 มิถุนา 2567 เฮือนข้อยถูกตัดไฟ ถูกยกหม้อไฟ ค้างค่าไฟ 1 เดือนนะจ๊ะ ก็โพดทุกคน โพดโพ แต่ก็มีแม่นเทื่อแรกที่เฮือนข้อยถูกตัดนะ มันก็หลายเทื่อแล้วเนาะ ก็ข้อยก็มิได้เว้าเพ้อเนาะ เพราะว่าเฮานี่แหละบ่มีเงินเนาะ เฮาบ่มีเงินจ่าย เฮาก็ยอมรับเนาะ แต่ว่าเทื่อนี้นะมันเกินไป เกินไปก็คือว่า พนักงานเพิ่นมาตัดนะ เพิ่นมิได้เข้ามาบอกเด้จ้ะ มิได้มาบอก มิได้มาแจ้ง เทื่อก่อนก็ยังว่า เออ เข้ามาแจ้งเด้อ อันผมละตัดไฟเด้อครับ ฟ้าวหาเงินไปจ่ายเด้อครับ เอา โอเค เฮาก็เข้าใจหน้าที่เพิ่น เพิ่นมาเอ็ด ก็โอเค ตัดปุ๊บ เฮาก็หาเงินไปจ่าย เพิ่นก็มาต่อเฮอ เฮาเข้าใจเนาะ แต่ว่าเทื่อนี้นะมันเกินไปอีหลี เกินไปก็คือว่า แจ้งก็มีแจ้ง บอกก็มีบอก อยู่บ่อยู่ก็ตัด เฮาก็สงสัย เอ้า ไฟดับบ่ คือเข้าใจเนาะ เข้าใจ เข้าใจการไฟฟ้า เข้าใจ แม่นะเข้าใจ แต่ว่าก็อย่าเฮอมองตรงข้ามกัน คือแม่นี่ก็เว้าในฐานะประชาชนผู้หนึ่งเนาะ คือแต่ก่อน 3 เดือนจั่งตัดจั่งซี้ หรือว่ามีหนังสือมาแจ้งจั่งซี้ ก็เข้าใจ บัดทีนี้เพิ่นมีเฮอค้างฮอด 3 เดือน บัดนี้ค้างแค่เดือนเดียว มาตัด มื้อหนึ่งก็มิได้ วิดมื้อหนึ่งก็มิได้ ค่าไฟออกมามื้อหนึ่ง วิดมื้อหนึ่งก็มิได้ บัดนี้ลองมาคิดกลับกัน คือเฮือนแม่นี่มีเด็กน้อย นอนเว็นอยู่ในเฮือนก็ฮ้อนอยู่หั้นนะ บัดนี้อันมีตู้แช่อีก ของขายอีก ของขายเสียหาย หรือว่าบางเฮือนนี่มีผู้ป่วยนอนติดเตียงนี่ ใช้เครื่องออกซิเจนอยู่นี่ คือเจ้าอยู่บ่อยู่เจ้ามาตัดนี่ เจ้ามีคิดบ่ คันคนคนนั้นเป็นผีเหลือไปนี่ เพิ่นละรับผิดชอบเนาะ อันนี้ก็แม่ขอความเห็นใจ คือเก่ง การไฟฟ้าประเทศไทยนี่แม่ยอมรับเก่ง เรื่องเก็บค่าไฟ เรื่องตัดหม้อไฟนี่เก่ง คันซุมเจ้าเก่งนี่ ซุมเจ้าคือมีไปตรวจสอบเด้ ตรวจสอบพวกที่ดัดแปลงหม้อไฟนะ เอ็ดเฮอค่าไฟถูกนะ เขาเอ็ดเบิดบ้านเบิดเมืองนะ เจ้าคือมีไปพากันไปตรวจสอบเด้ บางหม่องหาเป็นฮอดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าพู้น เขาเอ็ดนะ เรื่องพวกนี้เจ้ามีฮู้แด่บ่ เจ้าคือมีไปตรวจสอบเด้ บัดมาตัดหม้อไฟข้อยผัดคือเก่งแท้ ฮอดมื้อละมาโลด ฮอดมื้อละมาโลด คันเผอเห็นด้วยกับคลิปนี้แม่ขอแชร์แหน่เด้อทุกคน แชร์ไปหื้อมันฮอดหูผู้ใหญ่เด้ เอ๊ะเผอแม่จั่งจ่ายค่าไฟแพง เอ๊ะเผอแม่จั่งจ่ายค่าไฟช้า ก็มันแพง เฮือนแม่นี่ 3,800 เฮือนหลังน้อยๆ นี่ เฮือนบ้านเนาะชนบทนี่ 3,800 ก็โพดโพ แต่ก่อนน่ะแพงสุดน่ะ มีเคยเกิน 1,800 แพงสุด 1,500 1,600 บัดนี้ทบครึ่ง มันก็โพดโพ แม่นเผอถืกใจคลิปที่แม่เว้านี่ เฮอแชร์เด้อทุกคน เฮอมันไปฮอดหูผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ แต่ถ้าเผอมีมักก็เลื่อนผ่าน ถ้าแม่เว้าผิดแม่ก็ขออภัย แต่ว่ามื้อนี้มันสูนอีหลี ขอเว้าเดี๋ยวจักหน่อย